สำหรับคนที่มีปัญหาเดียวกับผมนะครับ เวลาเราเปิดไฟล์ Photoshop ขึ้นมาและเส้นไกด์มันขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องคอยมานั่งปิดเองทุกครั้งแบบนี้นะ ให้เราแก้ตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเจ้าไฟล์ Photoshop ขึ้นมาแล้วเนี่ย และมันยังคงขึ้นเส้นไกด์อยู่นะ ให้เราสังเกตที่เมนูทางด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ ให้เราไปที่เมนู View ครับผมจะอยู่ข้างๆ Filter และ Plugin นะครับ ให้จิ้มเข้ามาได้เลย และเลื่อนไปที่เมนูที่เขียนว่า Show ครับผม เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้จะเปิดเมนูทางด้านขวาขึ้นมานะครับ ในส่วนของเมนู grid ตรงนี้นะ ทางด้านหน้าของเพื่อนๆเนี่ยจะติ๊กถูกแบบเดียวกับของผมนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกออกครับผม ปุ๊บ ตอนนี้เส้นไกด์มันจะหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ให้ดูนะครับ เป็นไฟล์อื่น สมมุติว่าผมเปิดเป็นไฟล์นี้นะครับ ปุ๊บ เพียงแค่นี้นะครับ เส้นไกด์มันก็จะไม่มารบกวนเวลาเพื่อนๆเปิดไฟล์แล้วนะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคอยปิดทุกรอบเวลาเราจะใช้งานนั่นเองนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ